สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พี่น้องทุกคนนะครับช่วงนี้ ประชาชนเราคงจะเนื้อหอม รอเลือกตั้งสมัยนี้ครับคงจะไม่เกินเดือนพฤศจิกา หรือเดือนธันวาครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับประชาชนไม่ใช่ประชาชนที่ไปโหวตกันแบบนั้นไม่เอาครับเพื่อนๆครับเตรียมตัวให้พร้อมครับของแท้ครับ คิดว่า ประชาชนทุกหลังคาเรือนต่อไปจะเลือกใครมาเป็นนายกหรือสส คิดแล้วส่วนมากเลือกไปแล้วที่ผ่านมาสามปีหรือสองปีหรือหนึ่งปี ผมอยากเป็นเสียงประชาชนคนหนึ่งครับถ้าเลือกไปแล้วถ้าทำงานได้หรือไม่ได้ ก็ต้องบอกประชาชน หนึ่งคนหนึ่งเสียงถ้า พอจะเป็นแล้วบอกว่ายกมือไหว้เหมือนจะมาขอทานประชาชนต้องเลือกกู ต้องเลือกอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมพอจัดตั้งรัฐบาลไปแล้ว ประชาชนมันหมาคนหนึ่งครับ เปรียบได้ครับเพื่อนๆครับ ฝากเลยครับตอนนี้ประชาชนเนื้อเนื้อหอมครับ ไม่ใช่พรรคประชาชนที่เป็นประชาชนบอกว่า ไม่ไปพายเรือสุดท้ายก็ต้องไปพายเรือให้ คนที่เขาโกงกันมาซื้อเสียงเลือกตั้งตบัดสัตว์ตัวเอง ให้ทุกคนจำไว้นะครับว่าประชาชนในนี้ รู้ทันหมดครับตอนนี้ไม่ว่าใครจะเป็นสสหรือไม่เป็นสส ตอนมาหาเสียงพูดดีอีกอย่างพอมาเป็นแล้วนึกนึกสภาพนี้ครับตบัดสัตว์นะครับเพื่อนๆครับนี่แหละเขาเรียกว่า ทำไมไม่ช่วยกันประคับประคองประเทศเรา ให้ถึงฝันถึงฝั่งไม่ใช่ว่า อีกฝั่งหนึ่งเป็นศัตรูอีกฝั่งหนึ่งเขาจะบริหารประเทศแล้วมาปล่อยคลิปปล่อยอะไรมันเหมือนไม่ใช่ นักกีฬาที่จะสู้กันสี่ปีเลือกทีอันนี้ไม่ใช่ครับมีแต่เอาปัญหาให้ประชาชนแล้วก็ ให้ประชาชนไปเข้าฝักเข้า เข้าฝ่ายกันอีกอย่างเห็นไหมครับดูข่าวผมดูข่าวบางครั้งก็ อดอดพูดไม่ได้ครับเพื่อนๆครับให้ดูแล้วกันครับใคร ใครจะเลือกฝั่งไหนหรือฝ่ายไหนก็ดูครับว่าผิดถูกตอนนี้คือประเทศไทยเราบอบช้ำกันแล้วทำไมไม่ช่วยกันจับมือให้อีกฝ่ายนึงกำลังบริหารกำลังปราบพวกสแกมเมอร์ ปราบคอลเซ็นเตอร์หรือปราบอะไรที่เราเห็นกันประชาชนที่ผ่านมา แปดปีที่ผ่านมากับสองปีที่ได้นายกมาสองคนสุดท้ายก็ โดนเฉดหัวออก มันไม่ใช่หรอกตอนนี้ไม่ใช่การเลือกตั้งเลยมันเหมือนว่าเลือกมาแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเป็นองค์กรอิสระอีกฝั่งหนึ่งคอยตัดตอนคอยหาเรื่องไม่ไม่ใช่นะครับ ผิดถูกให้เขาทำหน้าที่ไปก่อนที่ผมคิดทุกวันนะครับประชาชนคนหนึ่งที่เลือกคุณไปแล้ว ไม่ว่าจะฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งดูดูแล้ว มันเหมือนกันดูนะครับสองปีเห็นธาตุแท้ครับนักการเมืองครับ ตอนนี้ให้คิดว่า ประชาชนเป็นต่อ ใคร จะไปหาเสียง จะยกมือไหว้เราเราก็รับไหว้เหมือนเหมือนปกติเราไปหาญาติพี่น้องกันให้คิดนะครับให้เลือกดีๆครับต่อไปครับดูแล้ว นี่จะยกหัวนายกก็ยังมาบอกว่ามีห้าหัวข้อ สามหัวข้อหนึ่งหัวข้อเหมือนคุณรักษาผลประโยชน์คุณกลัว คุณกลัวอะไรทำไมไม่พูดตรงๆว่ากลัวตัดมาตราอะไรหนึ่งหนึ่งสองที่เขาพูดกันนะ ไม่ใช่ผมว่า เงินมากกว่า ที่เป็นต่อรองกัน อำนาจก็คือส่วนหนึ่งเงินก็คือส่วนหนึ่งครับ ฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับที่มีสิทธิ์มีเสียงเลือกสสหรือนายกหรือรัฐมนตรีที่เข้าไปบริหารประเทศนี่แหละ เห็นลาดแท้นะครับทุกคนครับไม่ว่าจะพรรคไหน หรือ พรรคที่เลือกกันแล้วไม่ทำตามเสียงประชาชนอย่าไปเลือกแล้วกฎหมายเดี๋ยวแก้เดี๋ยวอะไรกันไม่ใช่นะครับดูแล้ว ผมก็ประชาชนคนหนึ่งเลือกคุณไปแล้วทำไมแม่เขา ใช้นโยบายสี่ปีบริหารประเทศให้จบพอสี่ปีเลือกกันใหม่ จะดีไหมครับเพื่อนๆครับ ฝากนะครับให้แง่คิดคนหนึ่ง เห็นไหมวุ่นกันทั้งประเทศตอนนี้แทนที่จะช่วยกัน ช่วยกันให้ประเทศมันประคับประคองไปถึงสี่ปี อีกฝ่ายหนึ่งก็ว่าไม่ดีอีกฝ่ายก็ว่าดี สุดท้ายแล้วอย่าเลือกกันเดี๋ยวครับประเทศไทยเนี่ยครับเรียกว่าประเทศไทยสี่ปีมายังไม่ถึงสองปีเปลี่ยนนายกแล้ว แล้วไปเชื่อคนคนนอกอีกไม่ใช่ประเทศเราแค่ปล่อยคลิปมา ใครปล่อยคลิปก็รู้อยู่ครับประเทศไทยรู้อยู่ใครปล่อยคลิปนะรู้กันอยู่ นี่แหละเขาเรียกว่ามาเตะตัดขากันทำให้ประเทศไทยวุ่นวายกัน นี่แหละเขาบอกว่าผลประโยชน์นะครับ ผมบอกครับทุกคนครับนี่แหละประเทศไทยเรา ให้ทุกคนจำไว้ครับ